Hey, does my shirt smell weird?
อ่ะลองดมเสื้อผมเดิมลองดมเสื้อผมหน่อย
ไม่เหม็น ถ้าเหม็นอาจจะได้กลิ่น
ลองหน่อยลองดมหน่อย
น้ำหอมไหม
เอ็นดู เมื่อคุณชานนท์อยากให้คุณแฟนดมและก็หอมกลับ เจอแบบนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่แซวสนั่นนาทีนี้นะคะคงไม่มีใครหวานเกินคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิง อย่างนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สตินาทรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน มาพักหลังๆนะคะทั้งคู่เนี่ยก็สลับปล่อยโหมดหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยยิ้มตามกับความน่ารักมุ้งมิ้งของพวกเขานะคะ อย่างช็อตล่าสุดเนี่ยก็วันวาเลนไทน์นะคะนนกุลเนี่ยก็หอบดอกไม้ช่อโต full team แอฟน้องปีใหม่นะคะ พร้อมประกาศขิงออกสื่อไม่โสดไหนใครปารองเท้าไม่มีไม่มี งานนี้นะคะโดนแฟนๆเนี่ยแห่แซวในความคลั่งรักสนั่นล่าสุดนะคะทางด้าน IG แอฟ_นนกุล_supporter นะคะก็ได้มาปล่อยคลิปความหวานมุ้งมิ้งแอฟนนกุลออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินจิกหมอนเทศกาลวันวาเลนไทน์อีกแล้วค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่หนุ่มนนกุลนะคะ อยากให้คุณแฟนดมเสื้อและก็จะได้หอมคุณแฟนกลับนะคะ แต่ว่างานนี้เนี่ยเจอคุณแฟนช็อต feel ทำเอาแฟนๆนะคะแห่แซวในความอวดแฟนสนั่นเรานะคะ ไปชมคลิปความน่ารักมุ้งมิ้งของพวกเขากันค่ะ
พี่ป๊อปฝาก
ไหนไหนลองดมหน่อยลองดมหน่อย
เดี๋ยวพี่ป๊อปฝากของมาให้
ลองดมหน่อยลองดมหน่อย
บอกว่าไม่เหม็นเปลี่ยนเอาน้ำหอมไหม
Hey, does my shirt smell weird?
พี่คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
หืม อะไรนะ
คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
ไม่ อะไร
อ่ะลองดมเสื้อผมเดิมลองดมเสื้อผมหน่อย
ไม่เหม็น ถ้าเหม็นอาจจะได้กลิ่น
เหรอ
อืม
ไหนไหนลองดมหน่อยลองดมหน่อย
เดี๋ยวพี่ป๊อปฝากของมาให้
ลองดมหน่อยลองดมหน่อย
บอกว่าไม่เหม็นเปลี่ยนเอาน้ำหอมไหม
หลังจากโมเมนต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไป ถ้าจะไม่แซวก็คงจะไม่ใช่ชาวเน็ตไทยอะเนาะต่างเข้ามาแซวในความคลั่งรักของคู่นี้มากมาย อาทิเช่น พี่แอฟไม่รับมุกหรือเขารู้ทันที่นนท์เนี่ยเคยบอกว่าถ้าผมแผ่วพราวพี่เขาก็รู้ทัน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น แม่ช็อต feel ชานนท์มากนะเขาน่าจะรอโมเมนต์นี้นานอยู่นะแม่ จะเอาน้ำหอมมาฉีดให้ซะงั้นฮ่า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  ดูกี่รอบก็ขำเอ็นดูชานนท์แฟนรับมุกไม่ทัน โอ้ยขำ น่าสงสารพ่อชานนท์ ไม่เหม็นถ้าเหม็นแอปเนี่ยจะได้กินผิดแผนเอาใหม่เอาใหม่ คิดแผนใหม่น่ารัก พี่แอฟหาอะไรคะรับมุกก่อนค่ะ love love คนดูคลิปก็รอฟิน แต่แม่แอฟช็อต feel เลย ไม่รู้เท่ากับไม่ผิดอย่างน่ารัก แต่สงสารนนกุลนะ จะชงหวานสักหน่อย นนกุลร้ายนะฮ่าฮ่าฮ่าพยายามฟุดฟุดจะขำหรือจะเอาใจช่วยก่อนดีคะโอ้ยแม่ น่ารักที่สุด โอ้ยสงสารนะแต่ขอขำก่อนช็อต feel สุดช็อต feel มาก พี่แอฟไม่เข้าทางเลย เอ็นดูยิ้มตามจนปวดกรามสงสารนะแก น่ารักจังคู่นี้น่ารักมาก
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ